สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะวันนี้หนิงจะมาแชร์เรื่องราวแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ ในเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นประสบการณ์โดยตรงของหนิงด้วยนะคะที่หนิงได้มีมาแล้วก็ได้มานะคะสำหรับคุณพี่ที่ได้ นำแนวทางนะคะได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตของตัวเองนะคะเอามาแบ่งปันวันนี้ก็คือว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่หนิงอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับเราคนไทยที่มีลูกมาแน่นอนอย่างผู้หญิงที่มีลูกติดมาหนิงคนหนึ่งที่เป็นลูกติดมาแล้วฝรั่งนะคะสามีฝรั่งเนี่ย เขายินดีที่จะรับเลี้ยงลูกเรารัก ลูกของเราเหมือนกับลูกของเขานะคะซึ่งคุณพี่บอกว่าคุณพี่มีลูกสองคนนะคะมีลูกสองคนเป็นลูกติดที่แบบว่า เลี้ยงเดี่ยวมานานพอได้สามีต่างชาตินะคะ ก็สามีก็รับเลี้ยงนะคะเอาทำวีซ่ามาอยู่ที่อเมริกาด้วยเลยทั้งสองคน เอาลูกมาพร้อมกันเลยตอนแรกยังหวั่นๆอยู่เลยว่าเฮ้ยมันจะมาลอยแพเราหรือเปล่าวะคุณพี่เล่าให้ฟังเนาะแต่พอมาอยู่แล้วนะคะเขาหาโรงเรียนให้เลยนะคะพาลูกไปโรงเรียน แล้วก็ เอาลูกเข้าไปเรียนภาษาเพิ่มนะคะแล้วก็ให้เด็กเนี่ย เรียนหนังสืออย่างถูกต้องนะคะเขาไปรับไปส่งลูกเราด้วยซ้ำไปคุณพี่บอกนะคะจนเด็กเนี่ยเริ่มเรียนรู้ได้ดีมากขึ้นเขาก็เริ่มที่จะสอนทำโน่นทำนี่ทำนั่นให้ความดูแล กับเด็กเนี่ยเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งเลยแล้วก็คุณพี่รู้สึกว่าเขาให้ความอบอุ่นลูกของเราเนี่ยมากกว่าพ่อแท้ๆอีกซึ่งหนิงเห็นด้วย <laughs> อ้าวไม่ใช่ นะคะคุณพี่บอกว่าพอคุณพี่เห็นสามีนะคะแล้วก็ลูกๆทั้งสองคนเนี่ยเข้ากันได้แกรู้สึกมีความสุขแกรู้สึกว่า เรามาถูกทางแล้วที่เรามาให้อนาคตให้กับลูกแล้วก็ได้มาเดินสายนี้แล้วลูกเราได้มีอนาคตได้มาเรียนถึงอเมริกามันเป็นอะไรที่แบบว่ามีความภูมิใจมากๆคุณพี่บอกนะคะแล้วก็ดูไปเรื่อยๆแต่ว่า ในณระยะเวลาเนี้ยที่ได้มาอยู่นะคะสามีดูแลดีมากไม่ว่าจะเป็นดูแลลูกทั้งสองแล้วก็ดูแลคุณพี่นะคะซึ่งหนิงก็ บอกคุณพี่ว่าคุณพี่โชคดีแล้วล่ะค่ะแล้วก็ทำดีเนาะเราทำดีเราคิดดีเราก็จะได้ดีแล้วก็พยายามที่ปกป้องลูกเราให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะถ้าเขามีอะไรเกิดขึ้น รับฟังเรื่องราวที่ลูกบอกนะคะ อยู่เคียงข้างลูกนะคะถ้าเอาง่ายๆถ้าเรารักลูกเราเนี่ยเราต้องไม่เอ็นเอียงหรือว่าเขาเรียกอะไรไม่ลำเอียงอ่ะไม่ลำเอียงถูกปะคะเราก็จะต้องฟังลูกเราด้วยฟังเขาด้วยถ้ามีปัญหาเราต้องคุยทั้งสองนะคะเคลียร์ทั้งสองอย่าตีโพยตีพายคือเราต้องมีเหตุและมีผลแล้วเราต้องอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับความอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วแน่นอนด้วยความเป็นแม่เราก็ต้องรักลูกมากกว่ารักสามีอยู่แล้วโอเคป่ะซึ่งตัวหนิงคนหนึ่งที่หนิงเป็นนะคะหนิงคนหนึ่งที่หนิงเอาลูกมาอยู่ด้วยตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ แล้วก็สามีก็หาโรงเรียนคือหนิงรู้อยู่แล้วว่าลูกจะต้องเรียนโรงเรียนนี้ตั้งก่อนที่หนิงจะเดินทางมาถึงด้วยซ้ำไปนะคะตัวหนิงอ่ะหนิงรู้หมดนะคะเพราะว่าเขาก็จะไปดูโรงเรียนไปคุยกับโรงเรียนให้อะไรให้เนี่ยคือสามีหนิงเขาก็จะดูแบบนี้ให้อยู่แล้วนะคะซึ่งคุณพี่ก็บอกว่าสามีคุณพี่ก็ทำเหมือนกับสามีหนิงเนาะหนิงรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะแล้วเราก็พยายามอยู่ตรงกลางให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็รักลูกเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะอยู่เป็นเขาเรียกอะไร <laughs> อยู่เป็นแบบว่าเรือขวางทางไว้เงี้ยหลวงไม่รู้หนิงจะเปรียบเทียบว่ายังไงคืออยู่แบบอยู่ให้มันอยู่ตรงกลางให้ได้อะสามีนี่กับลูกแต่อย่างที่หนิงบอกนะคะเราไม่สามารถ ทิ้งลูกได้แต่เราสามารถทิ้งผัวได้เอาไม่ใช่ <laughs> จริงๆสำหรับตัวหนิงนะหนิงเป็นคนแบบนี้นะลูกต้องมาที่หนึ่งนะคะแต่คือเราจะไม่ทำร้ายใครแต่ถ้าใครมาแตะลูกเราตายจ้ะเอาไม่ใช่ <laughs> นี่คือสิ่งที่หนิงเป็นแล้วคุณพี่ก็บอกว่าในการที่คุณพี่ได้มาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะคะสามีเนี่ยเขาก็เห็นอกเห็นใจแล้วเขาก็ดูแลแล้วเขาก็เลี้ยงลูกเรา ทุกสิ่งทุกอย่างพาลูกไปช้อปปิ้งสอนลูกเนาะยิ่งลูกเป็นผู้ชายนะคะเขาจะสอนแบบสอนให้ช่วยเหลือตัวเองสอนให้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะสอนให้เป็นสุภาพบุรุษซึ่งดีมากๆในการดูแลในการช่วยนะคะก็คือ4คนก็ไปพร้อมกันจะไปไหนก็จะไปทั้ง4คนเลยเขาจะไม่มานั่งอิดออดโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าลูกอยากจะไปเขาก็จะพาไปเลยนะคะแล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกเรียนมาเนี่ยเขาก็จะสอนในการที่ใช้ชีวิตแบบฝรั่งซึ่งมันดีมากๆเลยนะหนิงบอกแบบนี้เลยนะ ก็คุณพี่ก็รู้สึกมีความสุขมันไม่ได้เสมอไปนะคะว่าผู้ชายฝรั่งเนี่ย นะเขาจะไม่ชอบผู้หญิงไทยเขารักนะคะถ้าเขารักคุณแน่นอนเขารักลูกคุณด้วยหนิงอยากจะบอกแบบนี้มีไหมที่แบบว่าฝรั่งมาแล้วมันไม่เอาลูกเยอะเหมือนกันค่ะบางคนมันก็ไม่รับลูกเราเหมือนกันนะลูกฉันลูกเธอก็มีนะแต่ถ้ามันลักษณะแบบนั้นอย่ามาอย่าเอาลูกมาค่ะเพราะว่าเราจะลำบากนะลูกเราจะลำบากแต่ถ้ามาแล้วลูกเราโอเค ได้เรียนหนังสือได้นี่ดีๆคุยกันดีๆนะคะคุยกันดีๆคุยเรื่องเหตุและผลแล้วคุยกันที่มาที่ไปว่าเราทิ้งลูกเราไม่ได้เงี้ยฝรั่งเขาโอเคนะเขารับได้เลยนะว่าเขาจะต้องรับเลี้ยงแต่ต้องบอกให้เขารู้ว่าเป็นกิจจลักษณะว่าฉัน จะต้องเอาลูกมาฉันต้องรับผิดชอบลูกฉันเธอรับไหวไหมถ้าเธอรับไม่ไหวฉันก็ไม่ไป พูดให้เป็นกิจจลักษณะอย่าแบบ มาตลบตะแลงหลังเลิงเนี่ยฝรั่งเขาก็จะไม่โอเค นะเพราะฉะนั้นคุณต้องพูดให้ชัดเจนให้ชัดเจนและคุณต้องมีจุดยืนของคุณด้วยว่าถ้ามันไม่ใช่หรือมันไม่ได้อย่างที่คุณต้องการคุณก็ไม่กลับคุณก็ไม่มาอยู่กับเขาแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่ นนนนี่นะคือไม่เคลียร์ไงพูดไม่เคลียร์ฝรั่งเนี่ยพอคุณไม่เคลียร์ปุ๊บเขาก็จะคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย เป็นแบบที่เขาคิด อย่างเขาพูดตั้งแต่แรกว่า ฉันไม่เอาลูกเธอนะ ฉันไม่เลี้ยงลูกเธอนะ เราก็ยังทู่ซีอยู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวสักวันเขาต้องเลี้ยงแหละ อย่างนี้ไม่โอเคนะ อย่างนี้ไม่โอเคในเมื่อเขาพูดมาแล้ว คุณต้องเบี่ยงเป็นละ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเอาลูกมา แล้วจะให้เขาเลี้ยง แต่ถ้าเขาพูดแล้วว่าเขาไม่เลี้ยง คุณต้องหยุดแล้ว อันนี้หนิงอยากจะบอกให้ มีไหมล่ะที่เอามาแล้วมันเกิดปัญหาเยอะแยะมากมาย ไม่ได้หมายความว่าฝรั่งทุกคนจะรักลูกเราทุกคนไม่ใช่ แต่ส่วนมากแล้ว ฝรั่งเขาจะ รักลูกเราถ้า เขารักเรา แล้วที่สำคัญเขาต้องรักเราด้วยใจจริง ๆ แล้วเราต้องรักลูกเราให้เขาเห็นด้วยว่าเราปกป้องลูกเรา เรารักลูกเรานะ เราจะไม่เอ็นเอียงกับใครทั้งนั้น ถ้าใครมาแตะลูกฉันตายอ่ะ <laughs> ดังนั้นคือเราทำให้มันชัดเจนเลยนะคะ เขาก็จะ รู้ว่าเออนะเขาก็ต้องทำดีกับลูกเราเขาต้องทำดีกับเรา ไม่งั้นเราก็ไม่อยู่กับเขาไม่งั้นเราก็ไม่รักเขาเขาเอาให้ชัดเจนค่ะ คือนี่เป็นบางคนนะอย่างชีวิตหนิงที่หนิงใช้ชีวิตมากับสามีเนี่ยนะคะ4-5 ปี คือหนิงพูดเสมอเสนอเลยว่าลูกฉันต้องโอเคนะ ต้องมาที่หนึ่งนะ ถ้ามันไม่มีถ้าเธอทำไม่ดีกับฉันหรือลูกฉัน เราก็อยู่กันไม่ได้ เอาให้ชัดเจน พูดให้เคลียร์ค่ะ แล้วคุณต้องแสดงให้เขาเห็นด้วยว่าคุณชัดเจนแล้วคุณก็ทำจริงด้วยนะคะฝรั่งเขาก็จะเกรงแล้วเขาก็จะให้เกียรติเราตรงจุดนี้ถ้าเขารักเราเนาะหนิงคิดว่านะคะหลายๆ คนอาจจะมีพฤติกรรม หรือหลาย ๆ คนอาจจะมีแนวทางที่ดีมีประสบการณ์ชีวิตคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กันและกันนะคะ ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน บ๊ายบายค่ะ